บอกว่ามีหน่อยๆบอกให้บ้าน
หมู่เพิ่นพามาตึกสะดุ้ง โอ้ยนี่สามตอนแล้วป้าตัวน้ำล้นอันนี้มันคือล้นคักแท้ อันนี้ล้นคักก็หมู่นี่ โอ้ยขี่รถมามันบ่หากิโลแล้วบ่นี่ โอ้ยอันนั้นเพิ่นใส่เบ็ดปลารถบ่นั่น สุดแล้วมันบ่นี่หมองสุดท้ายแล้วมันบ่นี่
บ้านสุด
โอ้ยข่อยบ่ไปฮอดสุดดอกข่อยสิลงหม้องนี้แหละ
เฮ้ยบอกผมก็ต้องทุกคนหลาย
ติ
มาจนปาน
ข่อยว่ามันไกล จอดลงถ่ายคลิปพอก่อนแมันบ่ จอดลงซะก่อนแมันบ่นี่ โอ้ยหมู่เพิ่นสิพาไปตึกสะดุ้งจอดถ่ายคลิปซะก่อนว่านะ แต่ได้ออกจากบ้านมาว่ามัน10 โลแล้ว ถ้าตกลงไปนี่คือสิบ่รอดเนาะ เพิ่นใส่เบ็ดปลารดพุ่น ป้าตัวเสียงน้ำแม่ดังแห้งแท้ เพิ่นใส่เบ็ดปลารด เป็นตาย้านเนาะ ผู้ใดอยู่บ้านโคกนี่บ่กล้ามาแล้วนี่ย้าน นั่งพี่โอ้อันนี้เขาเอิ้นจักแม่นนอนนี่เนาะ6 เมตรรถ6 ล้อผ่านกันรถ6 ล้อได้อยู่แต่ว่าบ่ผ่าน น้ำป่าไหลหลาก น้ำป่าไหลหลาก มันมาจากอำเภอหนองแสงว่าซั่นน้ำหมองนี่ อำเภอหนองแสงบ้านทับกุงน้ำตกท่านงาม มันก็สิลงไปบ้านสีแก่ไปเมืองเก่า โอ้คือเป็นนั่นแท้ไปเมืองเก่าไปพุ่นละโขงขี้มุ่น ไปพุ่นแม่ทะเลบัวแดงพุ่นแม่ หมู่ก็เจ้าสิพาไปตึกสะดุ้งเลย ยังถาเพื่อนอีกคนหนึ่งอยู่ โอ้ยบ้านเฮามีแต่ดงเนาะ บ้านฉันอยู่ดงเสือเพ้ออันนี้บ้านเพื่อนมันเป็นบ้านทง บ่เคยเห็นน้ำ ถ้ามาถ่ายน้ำ เป็นเครื่องสะดุ้ง นี่ที่ครับ เปียกมันเนาะ เป็นแต่มีปีเนาะ โอ้เพิ่นรถใส่ที่ๆกันแต่เนาะปลารถเนาะ